จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมายสามารถเติม UC เกม PUBGMOBILE ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ โยก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับสุขภาพตัวเองกันด้วยนะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการปรับปุ่มนะครับซึ่งวันนี้ปุ่มที่ผมจะมาแนะนำก็คือปุ่มเดินนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีปัญหากันหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการปุ่มทับไม่ติดบ้างเดินไปโดนเขายิงตายบ้างโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้กันครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำทุกคนนะก็คือการที่เข้ามาในการโหมดตั้งค่านะครับแล้วก็เข้ามาปรับนะที่ตั้งค่าเอง พอเข้ามาที่ตั้งค่าเนี่ยก็เลือกปุ่มที่เราถนัดนะครับปุ่ม1ปุ่ม2หรือปุ่มไอคอนขนาดใหญ่ก็ได้ครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ เมื่อได้ปุ่มแผนตามที่ต้องการแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องเข้าไปที่ตรงนี้เลยปุ่มเดินก็จะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ พอเราปรับนะครับเมื่อปรับขนาดใหญ่เกินเนี่ยสังเกตนะครับเวลาเราเดินเนี่ยมันจะเดินเหมือนบอทเลยนะ เดินแล้วจะไม่ค่อยขยับพิวๆนะครับเหมือนที่เราเคยเห็นกันเนาะเห็นไหมมันจะเดินค้างช้าๆอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นด้วยเรื่องเราปรับความไวการวิ่งไว้เนาะหรือว่าขนาดปุ่มเนี่ยมันใหญ่เกินไปผมแนะนำให้ทุกคนนะครับลดลงมา แต่ถ้าปรับเล็กเกินเนี่ยเห็นไหมทุกคน เล็กเกินไปเห็นไหมมันก็เหมือนเดิมครับบางครั้งมันก็เดินได้ปกติบ้างไม่เดินปกติบ้างแต่ผมแนะนำนะให้ปรับการตั้งค่าเนี่ย ตรงนี้นะครับให้ปรับขึ้นประมาณสัก100นะทุกคน100ขึ้นแต่ว่าถ้า100มันใหญ่เกินไปเนี่ยแนะนำปรับ80 70แล้วแต่มือถือของทุกคนด้วยเนาะ แล้วก็คือเวลาปรับเนี่ยครับให้เอานิ้วโป้งเนี่ยไปวางไว้อยู่ตรงกลางของปุ่มตั้งค่าด้วยเนาะเวลาเราตั้งค่าเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าตรงไหนเป็นปุ่มเดินว่าเราจะได้รู้ว่าถนัดหรือไม่ถนัดนะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหามือฝืดไหมครับและนี่เลยผมขอแนะนำถุงนิ้วเล่นเกม iBiz รุ่นใหม่ Rainbow กล่องทองขนาดพกพาง่ายพกไปไหนก็สะดวกพอเปิดออกมาก็จะมีหน้าตาถุงนิ้วแบบนี้เลย skin สีใหม่สีโฮโลแกรมมีให้เลือกทั้งหมด3สีนะครับสีที่ผมชอบใช้เนี่ยก็จะเป็นสี rainbow ฟ้านะครับงอเป็นไงฟุ้งฟิ้งเลยแล้วก็ยังเรืองแสงด้วยนะทุกคนโคตรเท่แค่นั้นยังไม่พอนะครับแถมถุงนิ้วเนี่ยยังบางเพียงแค่ 0.3 มิลลิเมตรนะครับเวลาใส่เนี่ยก็รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่ครับเวลาเล่นไปนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะทัชไม่ติดนะครับเพราะว่าถุงนิ้ว iBiz เนี่ยเขากันน้ำกันเหงื่อนะครับแถมยังยืดหยุ่นได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ขาดง่ายๆด้วยนะเวลาแตะในที่เล็กๆนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแตะไม่โดนนะครับเพราะว่าถุงนิ้วเนี่ยมีความเสถียรแม่นยำเพราะทำมาจากผ้าใยเงินนำไฟฟ้าได้ดีกว่านิ้วมือถึง 250% เลยเวลาที่ผมเล่นไปนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแตะไม่โดนนะครับเพราะว่านี่คือถุงนิ้ว iBiz นั่นเองทุกคนระวังสินค้าลอกเลียนแบบนะครับสินค้าทุกชนิดเนี่ยสั่งทำพิเศษเฉพาะแบรนด์ iBiz เท่านั้นสายเล่นเกมเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ต้องการสั่งถุงนิ้วของ iBiz นะครับ โอเค พูดเลยว่าถุงนิ้วเนี่ยช่วยได้มากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้นิ้วตัวเองเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนนะครับ อันนี้พูดจากใจจริงๆนะ ลองมาใช้ถุงนิ้วดูนะครับ แล้วก็เวลาปรับปุ่มเนี่ยจะปรับตรงมุมเกินนะครับ พยายามปรับให้มันออกมาห่างๆจากขอบมือถือหน่อย เวลาเราที่เราสัมผัสมือเนี่ย ขอบของมือเราเนี่ยครับชอบไปแตะตรงหน้าจอนะ มันทำให้ปุ่มเดินเนี่ยมันเดินไปผิดข้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำเนาะให้ปรับ ปุ่มเนี่ยมากลางๆออกมาจากขอบจอหน่อย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินได้อย่างสะดวกแล้วก็คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงเนาะ อีกอย่างที่จะแนะนำนะครับก็คือการปรับความไวการวิ่งนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับปรับ 88 ถึง 92 นะครับสำหรับคนที่ต้องการความพลิ้วในการเวลาเดินเนี่ยมันจะได้พลิ้วหน่อยครับ คือที่ผมเดินข้างๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับ เวลาเราสัมผัสหน้าจอเนี่ยแล้วเราเดินข้างๆเนี่ยมันคือความไวนะครับของการเดินเนาะว่าเวลาเราแตะเนี่ยความไวการวิ่งเนี่ยมันจะเร็วขนาดไหนเวลาที่เราแตะนะเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำปรับ 88 ถึง 90 ครับ ว่าความไวประมาณนี้เนี่ยผมแนะนำนะเพราะว่าเวลาที่ผมใช้ลูกซองเนี่ยผมเป็นคนที่ใช้ลูกซองตลอดเนี่ยเวลาเราเล่น UR เล่นโหมดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบกดถึง4ครับมันจำเป็นที่ต้องกดลูกซองไปซึ่งถ้าเราเดินช้าเนี่ยเราก็อาจจะตายได้นะโอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ